สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้เราอยู่ที่บ้านควานโดกันนะคะ วันนี้เรามาเอาสับปะรดนะคะ จากคุณแม่สมพิษนะคะ อันนี้เขาจะเป็นของพี่สร้อยเพชรกับ อ่าสองกองนะคะกับน้อง ซับนะคะ แล้วก็จะมีพายพระเกโพด้วยหนึ่งกองแล้วก็ ของ น้องกะละแมคุณตาเทิงนะคะ แล้วก็ของคุณยายทองคูณนะคะ อันนี้เราก็จะได้กองกันใหญ่ ๆ เลยนะคะ ของเราก็จะมี อ่า ยายทองคูณนะคะพายพาเกโพแล้วก็ อ่ากะละแมนะคะ แล้วก็สร้อยเพชรนะคะ แล้วก็อาลาซับนะคะ ตอนนี้เราก็ช่วยกันอยู่นะคะ ก็กราบขอบพระคุณคุณแม่สมพิษเป็นอย่างสูงเลยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูครอบครัวน้องช้างนะคะ อ่าให้ได้มีอาหารทานนะคะช่วงนี้ก็หาอาหารยากด้วยนะคะ เราก็ได้สับปะรดนะคะ จากคุณแม่นะคะ กองใหญ่ ๆ กันไปเลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญนะคะ กับคุณแม่สมพิษและครอบครัวด้วยนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูนะคะ ชาวช้างนะคะจำนวนโหน่าจะเยอะนะคะ หลายเชือกนะคะ อ่าก็ยัง มาเอาไม่หมดนะคะ ก็ทยอยมากันเรื่อยๆนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ ขอบคุณความเมตตาจากคุณแม่ด้วยนะคะ นู่นนะคะอ่ายังลงไม่หมดนะคะ ก็อยู่ในรถอีกนะคะ อันนี้ก็ทยอยลงนะคะ คันไหนมาก่อนก็ทยอยเข้ามาเอาไปเรื่อยๆนะคะ อ่าตอนนี้ก็ เดี๋ยวของพายพระเกโพนะคะ ก็ไม่มีช่องเนาะคุณแม่จ๋านะคะ ก็ให้ อ่าพ่อควานได้มาเอาด้วยนะคะ จะได้ไม่กิน นี่นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ขอบคุณคุณแม่สมพิษค่ะ ที่เอ็นดูนะคะ ชาวช้างมาตลอดเลยนะคะ วันนี้ดีใจนะคะ ตาบอกยิ้มได้แล้ววันนี้มีหญ้าแล้ว <laughs> ทุกคนก็รอเนาะมีหญ้านะคะช่วงนี้หาหญ้ายากกันนะคะ เดี๋ยวเราจะถอยรถออกก่อนเดี๋ยวเราจะใส่ของคุณยายทองคูณกับพายพาเกโพนะคะ ตอนนี้ ก็ขอบคุณไปยังควานโดแล้วก็น้องน้อยด้วยนะคะ ที่เป็นสะพานบุญให้ชาวช้างนะคะ วันนี้ได้มาเอาสับปะรดกันนะคะ เดี๋ยวจะถอยรถเข้าไปก่อนนะคะ ก็จะเป็นของคุณยายทองคูณนะคะ กับพายพาเกโพ แล้วก็จะตามด้วยของกาละเมนะคะเออเออไม่ใช่กาละเมนะคะ น้องกรทองนะคะ วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณที่เอ็นดูครอบครัวน้องช้างนะคะ ให้ได้มียากินนะคะ สาธุบุญกับคุณแม่ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ยังจะเลยเบอร์ตา